สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนูแกงเผ็ดเนื้อน่องลาย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำแกงเผ็ดเนื้อน่องลาย วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อวัว กะทิ พริกแกงหยาบ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว เกลือ ใบมะกรูด กระชายซอย มะเขือเปราะ ใบโหระพา พริกชี้ฟ้าแดงและเขียว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการหั่นเนื้อกันก่อนนะครับ เนื้อที่เราใช้นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนของเนื้อน่องลายนะครับ จะเห็นได้ว่าเวลาที่เราหั่นออกมา ก็จะมีเส้นเอ็นนะครับ เอ็นเนี่ยแทรกอยู่ในเนื้อด้วยนะครับ เมื่อเรานำไปแกงแล้วก็จะน่าทานมากนะครับ เนื้อในส่วนน่องลายนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือเนื้อที่เราหั่นแล่ไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเตรียมอย่างอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นมะเขือกันต่อนะครับ นำน้ำเปล่าใส่ชาม แล้วนำเกลือใส่เล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการหั่นมะเขือเปราะเลยนะครับ หั่นมะเขือแล้ว แล้วเราก็จะนำใส่ลงไปในน้ำที่เราใส่เกลือเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มะเขือดำนะครับ นี่ก็คือมะเขือที่เราหั่นเสร็จแล้วทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการซอยพริกกันนะครับ เราก็จะเอาเม็ดออกให้หมดนะครับ ต่อไปก็หั่นพริกชี้ฟ้าแดงเลยนะครับ แล้วเราก็จะทำการซอยพริกกันเลยนะครับ เมื่อเราซอยเสร็จแล้วเราก็จะนำพริกใส่แช่ไว้ในน้ำเปล่านะครับ เพื่อจะทำให้พริก ที่เราหั่นซอยไว้ สดอยู่นะครับ แล้วเราก็จะซอยพริกชี้ฟ้าเขียวต่อเลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเด็ดใบโหระพาไว้นะครับ เด็ดใส่ ชามไว้ เมื่อเวลาเราแกงเสร็จแล้วเราก็จะได้ หยิบใส่ง่ายๆนะครับ ใบโหระพาก็จะเพิ่มความหอมให้กับแกงเผ็ด เนื้อของเรานะครับ นี่เราก็เตรียมวัตถุดิบของเราครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ ก็นำกระทะตั้งเตานะครับ เปิดไฟ ผมใช้กระทะนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นได้ชัดนะครับ นำกระทะตั้งเตาเปิดไฟเสร็จแล้ว ผมก็จะนำหัวกะทินะครับ ใส่ลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วย พริกแกงหยาบ เสร็จแล้วก็ผัดให้พริกแกงเรา หอมนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ ใช้ไฟกลางๆพอ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนให้กะทิเราแตกมันนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราผัด พริกแกงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทยอยใส่หัวกะทิลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผัดรวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้กะทิเราเริ่มแตกมันแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำเนื้อลงไปผัดต่อนะครับ นี่นะครับเนื้อเราก็จะใส่ ลงไปผัดเลย แล้วก็ ผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน คนให้เนื้อกระจายดีนะครับ เมื่อเราผัด รวนเนื้อมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะทยอยใส่หัวกะทิลงไปอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เกลี่ยคนให้ ทั่วนะครับ ตั้งไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ รวนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ น้ำตาลมะพร้าวนะครับทยอยใส่ไปทีละน้อยนะครับ อย่าเพิ่งใส่ทีเดียวหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด ใส่มากไปแล้วหวานแล้วก็ จะแก้ยากนะครับ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมดูกันอีกทีหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่เกลือนะครับ เช่นกันนะครับ เกลือเราก็ ทยอยใส่ไปก่อน ผมก็จะใส่ไปประมาณสักสองหยิบมือก่อนนะครับ แล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เดี๋ยวผมก็จะลองชิมนะครับ ชิมรสชาติที่เราปรุงเมื่อสักพักนี้ว่าได้หรือยัง โอเคนะครับ รสชาติเราก็ได้ที่แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเติมหางกะทินะครับ เติมหางกะทิลงไป แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากันเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่กระชายนะครับ กระชายซอย กระชายซอยก็เพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เมื่อเราเติมหัวกะทิ เอ้ยหางกะทินะครับ โทษพูดผิดเติมหางกะทิลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติอีกนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเติมเกลืออีกนิดนึงนะครับ พอเราใส่หางกะทิลงไปแล้ว แกงของเราก็จะจืดลงนิดนึงคนส่วนผสมทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน ขอชิมดูอีกนิดนึงนะครับ โอเค รสชาติเราได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตั้งเคี่ยวไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนึงครับ นี่เมื่อเราตั้งมาได้สักพักนึงแล้วนะครับ น้ำแกงของเราก็เริ่มเดือดแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่หัวกะทินะครับ ที่เหลือทั้งหมดใส่ลงไปเลยแล้วต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่มะเขือนะครับ มะเขือเปราะที่เราหั่นเตรียมเอาแช่น้ำไว้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เสร็จแล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดนะครับให้เข้ากัน เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะปิดฝาพักเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อเราตั้งเอาไว้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาเปิดฝาหม้อดูกันนะครับ น้ำแกงของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป ผมก็จะ ใส่น้ำปลานะครับ ลงไปเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะชิมรสชาติของแกงเราอีกเล็กน้อยนะครับ ว่าได้ที่หรือยังนะครับ เมื่อน้ำแกงเราได้ที่แล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะนำใบโหระพา ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการคนให้ใบโหระพาเรา สลดนะครับ นี่แกงเผ็ดเนื้อของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สำหรับเมนูนี้ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงและเขียวที่เราซอยไว้ใส่ลงไปนะครับ โรยแต่งหน้านะครับ เมนูแกงเผ็ด เนื้อน่องลายของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันนะครับ ว่าสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหนนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของแกงเผ็ดเนื้อน่องลาย ที่เราตักใส่ชามพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้า สวัสดีครับ